มาล้างบ่อหน้าบ้านหน่อยครับโอ้โหสภาพเป็นขี้โคลนหมดแล้วเนี่ย น่าจะห้าหกปีเลย ไม่ได้อะประมาณสองสามปีประมาณนั้นนะไม่ได้ล้างเลยนะครับ ให้แต่อาหารปลาอย่างเดียวมีแต่ขี้โคลนนะครับบางทีเมื่อกี้ออกมาดูเอาปลามาปล่อย โอ้โหขี้โคลนทั้งนั้นเลยเอาแล้วต้องล้างแล้ว นู่นดูน้ำมันขี้โคลน นะครับแต่ดูด้วยมันมีปลาอะไรเหลืออยู่มันจะมีเยอะแหละนะครับเนี่ย เอ๊ะ ก็มีปลาตัวใหญ่อยู่นะเออมันก็โตมันได้ เนี่ย เอ๊ะ ก็โตมันได้อืมเอา เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำให้เขาหน่อย แต่เปลี่ยนหน่อยก็จะดี ผมมองอะนะ เนี่ยมันคากเลยมันเป็น ขี้โคลนเลยอันเนี้ยเปิดแป๊บเดียวนี่นี่นะ ตันอ่ะ ครับนี่ดึงน้ำมานะครับดูดน้ำมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับมีแต่ขี้โคลน นะครับต้นขี้โคลนเป็นสายเลย นู่นยาวไปนู่นมีแต่ขี้โคลนนะครับผมก็ไม่เคยมาล้างนะเป็นปีอ่ะเนี่ยเป็นปีประมาณสองปีได้นะครับที่แบบไม่เคยมาดูดน้ำเลยเคยแต่โยนอาหารปลาตอนเช้าอย่างเดียว ผมก็สังเกตหลังๆทำไมมันมันขุ่นจังวะ นะครับจริงๆมันจะมีต้นบัวอยู่ด้วยแต่นี่บัวไม่มีแล้วนะครับก็เหลือแต่สาหร่ายนะครับ ก็คาดว่าจะเป็นพวกไหลบัวพวกอะไรพวกนี้มันยังมีปลาอยู่นะ นี่เริ่มจะเห็นปลาแล้วนะ ปลาทองที่ผมปล่อยไว้นะครับมีหลายตัวนะครับตอนตอนนี้ผมใช้พร่องน้ำเอานะครับเปิดน้ำใหม่แล้วดันน้ำเก่าออก นะครับก็จะใสขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าต้องรอแป๊บหนึ่ง นะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าวิธีนี้เป็นวิธีเดียวว่าโอ้ขี้โคลนมันตันหมดนะครับขี้โคลนตันหมดไม่ไหวเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวว่าจะไม่เอาถึงใสหรอกเพราะว่าเดี๋ยวน้ำเก่ามันจะไม่เหลือเลยนะครับปลามันจะทนไม่ไหวนะครับแล้วช่วงนี้หน้าหนาวด้วยนะครับกลัวมันจะไม่รอดเอานะครับเหมือนปลามังกรเดี๋ยวไปพาไปดูปลามังกรด้วยปลามังกรก็ตายไปแล้วหนึ่งนะครับที่มันอยู่เป็นคู่นะครับ ก็ตกน้ำไปตวงแล้วนะครับนั่นเดี๋ยวไว้อีกทีแล้วกันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหผมพร่องน้ำไปเป็นชั่วโมงนะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ยังไม่ใสนะครับแต่ว่ามันต้องเอาให้มากที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยๆถ่ายบ่อยขึ้นมันก็จะช่วยได้จะเอาทีเดียวเลยไม่ได้นะครับเพราะว่าขี้โคลนที่มันอยู่ข้างล่างมันลึกมันมันเยอะไง นะครับแล้วมันมีลูกปงลูกปลาอีกนะครับเพราะมันจะมีเนี่ย นะ พวกปลากุหลาบอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยนะครับจริงๆมันเยอะนะผมก็ว่าหลังๆมันบางตาไปก็คงน้ำไม่ดีเนี่ยแหละครับแต่ขี้โคลนยังอยู่ตรงนั้นเป็นตึ๊บเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาคร่าวๆประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูด้วยว่ามันจะเหลือปลาอะไรอยู่บ้างนะครับจะเหลือเยอะอยู่นะ ที่ผมจับอยู่มันก็ตัวใหญ่อยู่นะ นี่ อย่างเงี้ยเห็นไหม มันก็เป็นลูกเกิดเนี่ยแหละนะครับผมก็ปล่อยไว้ข้างหน้าเนี่ยนะอ่ะ มันก็อยู่ได้ หลายตัวเลยผมเห็นหลายตัว เนี่ยนี่ก็อีกตัวหนึ่งดำเหมือนกันไม่ใช่ตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวหนึ่งเพราะหัวตัวนี้มันจะสวยๆหน่อยเหมือนฮอลันดาอืม นะครับมันก็อยู่กันไป มีหลายตัวแหละ แต่ว่าเหลือกี่ตัวไม่รู้เพราะน้ำขุ่นจัด คักจัด เออชีวิต อ่ะ นะครับเดี๋ยวถ้ามันใสยังไงนะครับบ่อนี้เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีว่ามันมีปลาอะไรบ้างเพราะเช้าเช้าอ่ะมันจะมีปลาขึ้นมากิน อาหารอยู่พอสมควรแหละนี่นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นลูกของลูกของ ของฮอยักษ์แต่เป็นหางเดี่ยวนะครับที่ผมเก็บไว้นะครับก็จะมาโยนไว้ในบ่อนี้ประมาณสี่ห้าตัว ไม่สี่ห้าตัวกับสิบตัวเนี่ย ครับ ก็โต นะครับแต่ว่าน้ำมาดิผมไม่ได้สนใจมันไงบางทีบางอย่างนะครับบ่อนี้มันไม่ได้ทำมาล้างมาเป็นปีแล้วมันยังอยู่ได้กันก็โอเคแล้วก็เหมือนไอ้นี่นะครับ ไอ้ ไอ้ตู้หมอไทเกอร์ โอ้โหออกลูกเต็มเลย นะครับ มันออกลูกเต็มเลยเราไม่รู้อะนะครับพอเราไม่รู้เปิดดูโอ้โหเปิดมาอีกทีลูกบานเลยมันก็ออกลูกกันได้นะครับ น้ำก็ขุ่นๆแบบนี้แหละครับนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวถ้ามัน ยังไงผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ ว่ามันมีปลาอะไรอยู่บ้างเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเบลเลยนะครับเนี่ยโอ้โหอื้อ หือ เดี๋ยวนี่ ตัวใหญ่อยู่มันก็ตัวใหญ่ได้นะครับเนี่ย ไอ้นี่ก็ลูกเหมือนกับลูกที่ว่าผมบอกริวกินแต่ว่ามันเป็นชุดสอง โตข้างในอีกอยู่ข้างนอกนะครับแต่ทรงมันจะไม่ได้แล้วทรงจะยาวๆไปแล้ว นะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับคลิปนี้ เดี๋ยวให้เปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอน้ำมันใสโยนอาหารจะเห็นตอนเช้าอ่ะผมจะมาถ่ายให้ดูอีกที นะครับว่ามีปลาอะไรเหลืออยู่บ้างนะครับคร่าวๆเนาะ อ่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ Nano K Fish World นะจ๊ะโลกของปลานะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าคลักๆหน่อยนะแล้วก็มานี่กันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ Nano K จ้ะ นี่นะครับภารกิจ อ่าเปลี่ยนน้ำบ่อปลานะครับตรงหน้าบ้านนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ น้ำก็ใสขึ้นนะครับขี้ฝุ่นนะครับหรือว่าขี้โคลนโอ้โหครึ่งหนึ่งนะครับก็ยังมีปลาทองเหลือเยอะพอสมควรเลยนะครับแต่น้ำก็ไม่ได้ใสมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไว้เปลี่ยนทั้งสองสามทีนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนทีแรกเนี่ยโอ้โหผมไม่คิดว่ามันจะขี้โคลนหนาขนาดนี้นะครับแต่ยังมีปลาเหลืออยู่เยอะนะครับเป็นปลาทอง ที่หางเขาไม่สวยนะครับแล้วผมก็เอามาโยนไว้เนี่ยตัวเบลเลอร์นะนะตัวนี้ นะครับ ก็ เลี้ยงๆกันไป นะครับ ก็จะมีปลากุหลาบอยู่ด้วยจริงๆกุหลาบเยอะ ผมก็สังเกตเอ๊ะหลังๆทำไมปลามันไม่ค่อยมีลูกปลามันไม่ค่อยเกิดนะครับ ก็น้ำมันไม่ดีนะครับ คือมันเป็นเป็น เป็นขี้โคลนไปแล้วอ่ะขี้โคลนนะครึ่งอ่างแล้วครับ อันนี้ก็โอเคแล้วเดี๋ยวก็ สองสามวันน่าจะใสกว่านี้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ไม่ได้ล้างอ่างมา สองปีกว่าได้เนี่ยสองปีไม่ได้ดูดน้ำออกเลยนะครับ แต่ปลาก็ ยังคงมีปลาทองอยู่แต่ตัวใหญ่เลยตัวเบ้อเร่อนะอ่ะ เขาก็อยู่อยู่มาได้นะครับ แล้วก็ปลาสอกกุหลาบนะครับ ภารกิจเปลี่ยนน้ำ นะครับ อ่าอ่างหน้าบ้านก็ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวกันเจอใหม่เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK Fish World นะจ๊ะ